ทีมเห็นคนนั้นไหม
เห็นครับ
ให้ทีมไปวิ่งราวเขา รับเงินก่อน ช่วยกันกดติดตามให้ถึง2 ล้าน subscribe ด้วยนะครับ มินตัน dingdong วันนี้สวัสดีค่ะ มินตัน dingdong นะคะ วันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามินตันแต่งตัวทางการหน่อย วันนี้เนี่ยมินตันจะมาเป็น CEO รับสมัครพนักงาน creator ประจำช่องนะคะ คือเมื่อก่อนอะมินตันจะมีแต่บอกว่าทีมงานที่แบบรุ่นราวคราวเดียวกันกับพ่อทุกคนคือแบบว่าเป็นลุงลุงหรือไม่ก็ทีมงานมีแต่ผู้หญิงอะไรเงี้ยมินตันก็เลยประกาศรับสมัคร creator ประจำช่องมินตันแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้คัดคนแรกนะคะจาก 500 กว่าคนเนี่ยมินตันคัดมา test งานในวันนี้ อันนี้ก็เหมือนกับเรียกมาสอบสัมภาษณ์สอบภาคปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมงาน creator คนนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับ creator คนใหม่ประจำช่องของมินตันกันค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ทีมงาน creator คนใหม่ของมินตันแนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อทีมนะครับ มาเป็น creator คนใหม่ครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
ทีมรู้ไหมคะว่าการเป็น creator เนี่ยไม่ใช่ว่าทีมจะนั่งหน้าคอมอย่างเดียว แล้วทีมจะเป็น creator ที่ดีได้ คุณจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์ด้วย ก็วันนี้นะคะมินตันมีบททดสอบมาให้ทดสอบทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ 5 ข้อด้วยกันนะคะ เกณฑ์ในการคัดเลือกของเราเนี่ยคือจะให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็พิจารณาลองดูทุกคนว่าทีมผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านเนี่ยก็คือ ถูกใจไลค์เนี่ยเยอะกว่า dislike นะคะ แต่ถ้า dislike เยอะกว่าไลค์เนี่ยทีมก็ตกงานไม่รับ โอเคนะทีม
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบทีมกัน ภารกิจแรกนะ ก็คือต้องไม่เลือกงาน คือบางงานอ่ะทุกคนเวลายกจับสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีงานอื่นๆที่มินตันทำด้วยตัวเองไม่ได้อ่ะมินตันก็อยากจะมีคนมาคอยช่วยมินตันนะคะ บางงานมินตันก็ทำเองไม่ได้จริงๆ มินตันต้องการคนที่มีน้ำใจช่วยงานมินตันนะคะ มินตันก็เลยขอคนที่ไม่เลือกงานค่ะ เพราะฉะนั้นมินตันจะให้นายทดสอบทำอะไรบางอย่าง ทีมห้ามเลือกงานนะ ทีมเห็นคนนั้นไหม คนนั้นนะ คนที่เล่นมือถืออยู่นะ เดี๋ยวให้ทีมไปวิ่งราวเขา วิ่งราวเขา วิ่งราวเขา มินตันต้องการคนที่มีน้ำใจช่วยงานมินตันนะคะ ไปโฉบเอาอะไรของเขามาก็ได้อย่างหนึ่งทำได้เปล่า
จะลองดูครับ
ไปถ้างั้นเริ่มเลย มินตันไปหาที่หลบก่อน โดนอะไรมามินตันไม่เกี่ยวข้องนะคะ
เอาของโทรศัพท์ไปกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะพี่ช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยของค่ะ พี่ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยอะไรตกครับ
ทำไมทำแบบนี้
ขอโทษครับ
ทำไมเอาโทรศัพท์ไปแบบนี้คะกำลังเล่นอยู่เลยอ่ะ
พอดีเจ้าของโทรศัพท์สวยครับ ก็เลยไม่กล้า
ไม่หายโกรธแล้วนะแบบนี้อ่ะมันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้สิมาวิ่งขโมยของแบบนี้อ่ะมันต้องทำอย่างอื่นเลยถึงจะหายโกรธ
แล้วผมต้องทำยังไงครับ
ก็ไม่ให้ทำอะไรมากหรอกก็แค่หอมแก้มเราอ่ะ
ได้ครับขออนุญาตนะครับ
ต่อไปนึงมันไม่อยาก
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게.
นึงมันไม่อยาก เก็บภาพไม่ทันเก็บภาพเอาน้องแม่งละถวยไปแล้ว
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ
ไอ้ยืนกระเป๋า อะไรมึงเขินแทนอะไรเขาเบอร์นั้นเนี่ยกูเก็บภาพไม่ทันขออีกเทค slow slow
ทีมเมื่อกี้คนดูเขาดูไม่ทันเอาใหม่เอาแบบ slow slow อ่ะคือแบบว่าให้มันแบบมันมีความโรแมนติกบ้างเมื่อกี้คือคนดูเขาดูไม่อินนะเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าแบบกระโชกโฮกฮากจับมาตบจูบตบจูบใช่ไหม
เอาใหม่
เอาใหม่ โอเคอ่ะมินตันจะไม่ขอเข้าเฟรมแล้วขอหลบอยู่ข้างหลังแล้วกัน
ครับผม จะจูบแล้วนะครับ
อะไรอะ ไปขอบคุณมากค่ะ โอเคถือว่าภารกิจแรกคุณทำสำเร็จน้องเขาน่ารักมากเลยนะคะคือน้องเขากล้าเล่นกล้องด้วยเฉยเลยตอนแรกมินตันก็เห็นเขานั่งเล่นมือถือเฉยๆอ่ะก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าเข้ามาเล่นด้วยนะคะไปดูภารกิจที่3ว่าทีมจะกล้าทำหรือเปล่า ภารกิจต่อไปนะคะคือคุณต้องเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอย่างเช่นมินตันให้เข้ากับคนนี้นะคนนี้คือเพื่อนร่วมงานนะคือคุณต้องเข้ากับเขาให้ได้เดี๋ยวเราไปเจอคนที่มินตันจะให้ทีมปรับตัวเข้ากับเขานะคะ เห็นเสื้อเหลืองนั้นไหมทีม
ครับ
ต้องปรับตัวให้เข้ากับเขา
ได้เลยครับผม
ข้าละตั้งวันที่จ้าข้าละตั้งวันที่จ้าข้าละตั้ง
เลือกตั้งอะไร
ข้าละตั้ง
ไม่คุณต้องเล่นให้สนุกต้องทำให้เขาหัวเราะ
เลือกเบอร์อะไรใช่ไหมครับทำอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเลือกเลยครับ
ไม่เป็นแฟนข้างหนึ่ง
นี่ครับนี่ครับ อร่อยไหมครับเอ็มร้อย
อร่อยอร่อย
แต่อร่อยไม่เท่าผมหรอก
ให้นะตั้งให้เอาค่ะตั้ง
คุยไม่รู้เรื่องพอๆกัน
ครับผม
ให้นะตั้งให้เอาค่ะนะตั้ง
ขอตังค์เหรอคะเอาไปซื้ออะไรคะ
ให้ ซื้อกินซื้อกิน
ซื้อกินซื้อข้าวกินไหม
ซื้อข้าวกินก็ซื้อค่ะ
ซื้อข้าวกินงั้นมานี่
ไปไปเซเว่นไป
ไปเซเว่นนะไปเซเว่น
ไป
คนนี้รวยมากเป็นเจ้าชายเลย
อยากกินอะไรเดี๋ยวผมเปย์ครับผม
ข้าว
ไม่อยากกินผมครับ
เขาบอกไม่กินคนหรอกอยากกินข้าว เขาอาจจะไม่ได้งานนะคะเขาอาจจะได้เมียกลับบ้านดูเข้ากันได้มากเลย
ข้าวอะไรนะข้าวกล่องชีแดงนะ
ครับผม
ข้าวกล่องไก่ชีแดงนะ
เดี๋ยวนั่งคุยกับผมตรงนี้ก่อนนะครับรอ
ทุกคนคะเดี๋ยวมินตันเข้ามาซื้อข้าวกันโอเคเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาอยากกินกล่องสีแดงนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวมินตันเอาไปให้เขาเลยอันไหนที่แบบเทพๆเดี๋ยวมินตันซื้อไปให้เขานี่ไส้กรอกไส้กรอก นี่แพงๆทุกคนไส้กรอกสไตล์ญี่ปุ่น เขาใส่เสื้อ M150 ใช่ไหมเดี๋ยวเราเอา M150 ให้เขาด้วย ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะคะแต่ว่าเข้าได้ค่ะ โอ้
หนาวไหม
หนาววันนี้หนาวหนูนอนเราทำผ้าหนาหนาหนาว ไม่หนูก็ไม่เยอะแยะ
โทษมีเยอะแยะครับ ผมมีเยอะแยะตัวนี้สวยด้วยนะใส่เดินกลับบ้านครับเดี๋ยวมันหนาวนะครับเดี๋ยวผิวแห้ง
ให้หนูเหรอ เธอก็ไม่เยอะแยะใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ครับ
ก็ได้
ใส่กลับบ้านเดี๋ยวผิวแห้งนะ
ได้ของมาแล้ว
ไหนจะให้ตังค์
นี่เดี๋ยวเอาของไปก่อนตังค่อยว่ากันเอาข้าวไปกินไหม
เอา
เอานี่อันนี้มีข้าวไก่เทริยากินี่อันนี้อร่อยอร่อยก็มีข้าวผัดปูอันนี้เคยกินไหม
เคยกินเนี่ย
เคยกิน ไอ้ข้าวผัดปูเขาเคยกินนะปลาผัดพริกสดเอากลับไปให้พ่อกับแม่กินด้วยนะ
จ้าจ้า
อ่ะเอาไปกิน
ทำไมซื้อให้เยอะๆไม่ให้ตังค์เหรอ
อันนี้ขนมมีหลายอย่าง
แต่เธอซื้อให้เยอะทำไม
จะได้มีกินหลายวันนี่ M100
เออ
ชอบ M100 เขาบอกชอบ M100 เห็นใส่เสื้อ
อร่อย
M100 นะ
เธอจะกินอะไรเธอซื้อให้ฉันหมด
เดี๋ยวกลับไปกินข้าวคลุกน้ำปลาที่บ้านตัวเองกินให้อร่อยอะนะ
จ้าจ้า จ้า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 
อันนี้เขาให้แต่ก่อนที่จะให้ตัวเองต้องกล้าหอมแก้มคนนี้ก่อนเขาถึงจะให้
ห้าหอยหอมไหมหอมไหม
ให้ครับ
หอม
ดึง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  โอเค
จ้า
เก็บไว้ซื้อข้าวกินนะ
จ้าจ้า
ซื้อไปซื้อM100เด้อ
เออเชิญเลย
ทีมเคยโดนผู้หญิงหอมแก้มมาก่อนไหม
ไม่เคยครับเคยแต่แม่ครับ
โชคดีนะ
โชคดีนะ <laughs> บ๊ายบาย บททดสอบต่อไปนะคะก็คือจะทดสอบการกล้าแสดงออกค่ะวันนี้ทีมจะต้องใส่กางเกงในตัวเดียวเดินที่ตลาดดงหลวง
ครับ
ทีมเคยทำปะแบบเนี้ย
ปกติผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเป็นคนธรรมดาครับ
วันนี้ทีมจะไม่ใช่คนธรรมดาอีกอะ
ครับผม
เชิญเลยเดี๋ยวแอบดูอยู่ไกลๆนะ
ครับผม
พี่ไปถ่ายใกล้ๆ
ซื้อเลยซื้ออุดหนุนเขาเยอะๆ
ไข่อร่อยไหมคะ
ค่ะอร่อยค่ะ
หนูอร่อยกว่าค่ะ
ค่ะ
กูว่ามึงไม่ใช่คนธรรมดา รับเงินก่อน
Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong.
โอ้ทุกคนคะนี่ก็เหลือข้อความอดทนกับความคิดสร้างสรรค์นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนาที่มีลมแบบ คือแบบว่ามันเป็นลมหนาวมากเลยนะคะทุกคนคือตอนนี้แบบแต่ละคน กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นแบบหนาวมากตอนนี้แต่ว่านี่คือข้อสุดท้ายที่มินตันตัดสินว่าจะรับทีมเข้ามาเป็น creator ประจำช่อง dingdong ของเราหรือเปล่านะคะคือการที่จะมาอยู่ในช่อง dingdong ของเราเนี่ยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะทุกคนต้องการคนที่แบบหัวใบๆมีความอดทนอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเจองานยากแล้วก็แบบถอยแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะซึ่งภารกิจที่มินตันจะทดสอบนั่นก็คือ นี่ค่ะ เห็นนี่ไหม คือจะให้ทีมปั้นโคลนให้เป็นสิ่งของหรืออะไรก็ได้ที่คิดว่ามินตันชอบทำอะไรก็ได้ที่ให้มินตันรับคุณเข้างานโดยใช้เนี่ยค่ะ
เอาจริงเหรอครับ
หนาวแล้วครับรีบเลยครับตอนนี้
อากาศก็หนาวหนาวครับต้องลุยน้ำอีก
ไปนั่งรอนะ
ไม่ยืนดูก่อนเหรอครับ เดี๋ยวผมเหงานะครับ
ไม่เป็นไรเหงาไปเถอะเดี๋ยวเวลาทำงานก็จะหนักเหงาหนักกว่านี้ เลือกเอาเลยสระไหนบ่อไหนมีหลายบ่อมาก สู้ๆนะ
ทุกคนครับผมนั่งรถมาจากบ้านเกือบ1,000 กิโลครับผมจะไม่ยอมตกงานเด็ดขาด โอเคทุกคนไปเริ่มกันเลย คนจริงครับทุกคนผมไม่เกี่ยงงานครับผม โอ้ยน้ำเย็น ว้า ก่อนอื่นนะครับผมต้องหาโคลนมาเยอะนะครับเพื่อที่จะปั้นเป็นรูปเป็นร่างให้ได้นะครับผม ครับทุกคน ก็ยังไม่พอนะครับมันเป็นแค่เศษ1/10ของศิลปะของผมครับผม
เรามาดูความพยายามของเด็กใหม่กันนะคะทุกคน เดี๋ยวมินตันขอเซลฟี่ต่อแล้ว สู้ๆนะ
ครับ ครับทุกคนผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะเข้าที่แล้วครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาปั้นกันเลย
2,000 years later.
โอ้ยครับตอนนี้ผมก็ได้ดินแล้วนะครับผม อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เหมือนเด็กน้อยเล่นขี้ดินเลย โอ้ยหนาวอ่ะทีมเร็วๆหน่อยหนาวมากเลยมือมินตันแบบแข็งมาแล้วทุกคน
งั้นเราก็จะ เสร็จแล้วครับคุณมินตันนะผมเชิญดูได้
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
งานศิลปะนี้จะสำเร็จลุล่วงจับตาดูให้ดีนะครับผม
จับตาดู
ดูนะครับทุกคนดูนะครับคุณมินตัน
Oh my God!
ดูอะไร ขึ้นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่ หอมปะ เหมือนเด็กเขาเลยอ่ะเหมือนเด็กเขาที่แบบเล่นโคลนแบบเล่นดินเดี๋ยว อะไร
ศิลปะของผมครับผม
เดี๋ยวนะ ทีมมันเหมือนอะไรอ่ะทีม
ดูรูตรงนี้สิครับผม
มันเกิดจากอะไรทีม
มันเกิดจากลิ้นของผมครับผมตอนนี้ผมเอาหน้ามุดลงไปครับผมเอาลิ้นแหย่เงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นรอยเนี่ยครับผมเนี่ยครับผม
ทีมจะมาสมัครงานอะไรมินตันเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันคืออะไรก็คอมเมนต์บอกมินตันด้วยนะคะ แล้วก็จะให้มินตันรับทีมเข้าทำงานหรือเปล่าก็เดี๋ยวมินตันจะดูตรงที่ไลค์แล้วก็ dislike นะคะทุกคน ส่วนในเฟซมินตันก็จะดูหัวใจแล้วก็โกรธนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ คลิปที่จะทดสอบทีมงานคนที่หนึ่งก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคน ไปแล้วตอนนี้คือหนาวมาก
บ๊ายบายครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน
มันเหนียวโมเอกกว่ามินตันอีกมันเหนียวไปแล้วค่ะ